สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะ เราก็มีมินิซีรีส์ดีๆมาสปอยให้ทุกคนฟังกันอีกแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า คู่ปรับพักใจ เป็นเรื่องราวของหนิงซุยกับกู้เซินที่เป็นเพื่อนสมัยมัธยมปลาย กลายมาเป็นคู่สมรสในสัญญา เนื่องจากพ่อแม่เร่งแต่งงาน ในระหว่างที่พักอยู่ด้วยกัน พบว่าอีกฝ่ายคือคู่แข่งทางการค้า บทเพลงรักแต่งก่อนค่อยรักทีหลัง ในเวอร์ชั่นสายลับ จึงบรรเลงขึ้น พวกเขาตกสู่ภวังค์รักที่ยุ่งเหยิงได้ยังไง ไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ ในวันนี้นางเอกตามจับผิดแฟนที่นอกใจเธอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตอนแรกเธอจะเข้าไปจัดการผู้หญิงคนนั้น แต่เมื่อมองดีๆ ผู้หญิงคนนั้นคือลูกค้า VVIP ของเธอ นางเอกทำได้เพียงกัดฟันสู้ อดทนไม่เข้าไปจัดการ เพื่อนที่มาด้วยกันก็บอกนางเอกว่า ผู้ชายเลวๆเลิกได้ก็ดีแล้ว แต่มันไม่ง่ายนะสิ การ์ดเชิญงานแต่งแม่ของนางเอกก็แจกออกไปแล้ว แต่นางเอกไม่ได้คิดมากขนาดนั้น อย่างน้อยเธอก็แค่ต้องหาเจ้าบ่าวคนใหม่ พูดไปยังไม่ถึงนาที อยู่ๆพระเอกก็โผล่มาพร้อมบอกว่า เขาจะแต่งงานกับนางเอกเอง นางเอกกับพระเอกนั้นรู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมปลายแล้ว การเจรจาจึงผ่านไปด้วยดี การสมรสครั้งนี้มีสัญญาอยู่ว่า ทั้งสองคนจะหย่ากันหลังจากแต่งได้1 ปี ฝ่ายหญิงจะได้รับบ้าน3หลังในเมืองนี้ และสามารถเลือกรถของฝ่ายชายได้1คัน รวมถึงเงิน 10% จากบัญชีเงินฝาก นางเอกกลับตอบว่าเธอไม่เห็นด้วย แต่งงานได้ แต่เธอจะไม่รับทรัพย์สินเงินทองอะไรทั้งสิ้น หลังเจรจากันเสร็จ พระเอกกับนางเอกก็ไปจดทะเบียนสมรสกันที่สำนักกิจการพลเรือน ในตอนนี้นางเอกยังงงอยู่เลยว่าตัวเองแต่งงานแล้วหรอ หลังแต่งงานกัน พระเอกกับนางเอกก็ต้องย้ายมาอยู่ด้วยกัน พวกเขานอนห้องเดียวกัน โดยพระเอกให้เหตุผลว่า บางครั้งแม่ของเขาก็จะมาที่บ้านหลังนี้ เพื่อไม่ให้แม่สงสัย นางเอกต้องอยู่ห้องเดียวกับเขา ทั้งสองใช้ผ้าห่มผืนเดียวกัน แต่แยกกันนอนคนละฝั่งของเตียง นางเอกเตรียมมีดเอาไว้ด้วย เผื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน เช้าวันต่อมา นางเอกตื่นด้วยอารมณ์สดใส ต่างจากพระเอกที่เหมือนคนพักผ่อนไม่เพียงพอ เหตุเพราะนางเอกนอนดิ้นไปดิ้นมา รบกวนเขาทั้งคืนจนเขานอนไม่หลับ เมื่อพระเอกกับนางเอกมาที่บริษัท ทั้งสองคนก็ถูกเพื่อนซักไซ้ถามใหญ่ว่าแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง นางเอกบอกเพื่อนว่าไม่มีอะไร ถึงยังไงเธอกับพระเอกก็รู้จักกันมาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว พระเอกนั้นเขาก็มีท่าทีเฉยเมย ไม่ได้อยากตอบคำถามของเพื่อนตัวเองเท่าไหร่ นางเอกภาวนาขอให้วันนี้เธอไม่เจอพระเอกที่บริษัท แต่ดูเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกกับเธอ เพราะเธอขอพรยังไม่ถึงนาที ดันเจอเขาที่ลิฟต์บริษัทจนได้ สถานการณ์ในลิฟต์จึงดูกระอักกระอ่วนเป็นอย่างมาก พระเอกถามนางเอกว่า เธอจะกลับมาทานข้าวที่บ้านไหม นางเอกตอบว่ากลับ ดังนั้นทั้งสองคนจึงกลับบ้านพร้อมกัน เย็นวันนี้แม่พระเอกมาที่บ้านของเขา พระเอกจึงขอให้นางเอกช่วยเล่นละครกับเขาหน่อย แม่ของเขาสงสัยมาตลอดว่า เขาแต่งงานหลอกๆ พระเอกหยิบลิปสติกของนางเอกขึ้นมา ป้ายที่มือของตัวเอง ก่อนจะละเลงและแตะไปบนหน้าของนางเอก เพื่อให้แก้มของเธอมีสีแดง พอเจอแม่ พระเอกก็บอกแม่ว่า มาไม่ถูกเวลาเอาเสียเลย แม่เห็นนางเอกแก้มแดงจึงเข้าใจว่า ลูกชายสื่อถึงเรื่องอะไร แม่พระเอกเอ็นดูนางเอกมาก ซ้ำยังจะให้ทั้งสองคนลางานแล้วไปฮันนีมูนกัน นางเอกรีบส่งสัญญาณบอกให้พระเอกปฏิเสธเดี๋ยวนี้ พระเอกจึงพูดคุยกับแม่บ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่น คืนนี้แม่ของพระเอกจะพักที่บ้านหลังนี้ด้วย แม่ยังคงไม่วางใจในตัวลูกชายเท่าไหร่ ดังนั้นพอดึก พระเอกกับนางเอกเข้านอน แม่เลยแอบสอดส่องดักฟังที่หน้าประตูห้องนอน พระเอกกับนางเอกรู้สถานการณ์ดี ดังนั้นพวกเขาจึงลุกขึ้นกระโดดไปมาบนเตียง ก่อนจะพลาดท่า ล้มจนเกือบจูบกันจริงๆ ด้วยความตกใจนางเอกจึงหยิบหมอนมาแล้วฟาดไปที่พระเอก จนหมอนขาดขนเป็ดที่อยู่ด้านใน กระจุยกระจายลอยล่องไปทั่วห้อง พระเอกซึ่งมีอาการโรคย้ำคิดย้ำทำถึงกับเป็นลม เมื่อตื่นก็พบว่าแม่กับนางเอกยืนมองเขาอยู่ ในตอนนี้แม่แน่ใจแล้วว่า พระเอกกับนางเอกเป็นคนรักกันจริงๆ ดังนั้นก่อนออกจากห้องจึงบอกทั้งสองว่า เป็นวัยรุ่นถึงยังไงก็ต้องรู้จักควบคุมตัวเองหน่อย จากนั้นแม่ก็โทรหาพ่อ เร่งหายาบำรุง เพราะอยากอุ้มหลานจะแย่แล้ว เวลาผ่านไปดูเหมือนทั้งสองคนจะใช้ชีวิตเข้ากันได้ดีมาก มีอยู่วันหนึ่งนางเอกรู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้น เธอชั่งน้ำหนักด้วยสภาพที่เหลือเพียงชุดชั้นใน และพระเอกเปิดห้องมาเจอพอดี ทั้งสองคนจึงนั่งจับเข่าคุยกัน นางเอกถามพระเอกว่าเขาไม่เห็นอะไรทั้งนั้นใช่ไหม ตอนนี้น้ำหนักของเธอขึ้น เขาจะต้องช่วยเธอควบคุมอาหารด้วย พระเอกเป็นผู้ควบคุมที่ดีมาก ขนมนมเนยทุกอย่างเขายึดมันไปจากนางเอก แต่เขาก็ยังใจดีทำเค้กไขมันต่ำให้นางเอกทาน นางเอกบอกว่ามันอร่อยมาก วันหลังเขาจะต้องทำให้เธอทานอีกนะ พระเอกตอบว่าได้อยู่แล้ว ขอแค่เธอชอบก็พอ